ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมอยากมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ Strostrom Bridge นะครับนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยความก้าวหน้ามันไปถึงไหนแล้วนะครับผมเองตอนนี้ทำงานได้ประมาณ 10 เดือนนะครับที่โครงการ Strostrom Bridge เรามาใน span ที่ 1 เลยตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ2566 ตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด 10 เดือนตอนนี้เดือนธันวาคมนะครับ2566 ตอนนี้ span ทั้งหมดที่เราต้องการจะทำคือ 44 span นะครับและตอนนี้ 10 เดือนผ่านไปเนี่ยเราสามารถทำไปได้แล้ว 24 span โอ้เกินครึ่งไปแล้วนะครับผม เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะครับ ก็ได้มีการจัดปาร์ตี้ใหญ่มิสเตอร์แบรี่ผู้จัดการโครงการนะครับนำบุคลากรของบริษัทแทบทุกคนเข้ามาร่วมงาน แล้วก็มีการถ่ายรูปสังสรรค์กันเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความยินดีใน milestone แรกที่เราได้ทำคือครึ่งหนึ่ง 50-50 เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเรา calculation ไปแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าเราเหลืออีกประมาณ 20 span เราจะเหลือเวลาอีกไม่ถึง 10 เดือน นั่นหมายความว่าอีก 10 เดือนเราจะตกงานนะครับแทนแทนแทนโอเค ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากสำหรับคนไทยนะครับ ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ประเทศเดนมาร์กเป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางมาทำงานในทวีปสแกนดิเนเวีย เหนือขึ้นไปจากยุโรป ก็ประมาณว่าเราอยู่แถวยุโรปนั่นแหละครับคือครั้งแรกในชีวิตเราที่ได้มาสร้างประวัติศาสตร์หน้าที่ 1 ให้กับคนไทย ตอนนี้ผมอายุ 49 ไม่แน่ว่าอาจจะได้มาอีกครั้ง หรืออาจจะไม่ได้มาอีกเลย ซึ่งก็แล้วแต่แต่ครั้งหนึ่งผมได้สามารถปูทางให้กับคนไทยได้เห็นความก้าวหน้านี้ส่วนหนึ่งเกิดจากคนไทยเลย เราเคยทำงานครั้งแรกเลยนะครับบอกตรง 1 เดือนในการทำจอยจอยแรกเรามีประสบการณ์มาเดือนที่ 2 เราเหลือ 20 วันเดือนที่ 3 เหลือ 14 หลังนั้น 9 8 7 6 จน span ที่ผ่านมาเราทำได้เพียงแค่ 6 วันใน 1 span คือการยกขึ้นมาแล้วก็ลงเหล็กจอยนะครับซึ่งมีความกว้าง 1 เมตร 10 เซนทั้ง 2 ฝั่ง แล้วก็เข้าแบบก็เทคอนกรีตจนสำเร็จเนี่ยเมื่อยกขึ้นมามีจอยหน้าจอยหลังเราทำได้ 6 วัน ซึ่งจอยหลังจะใหญ่หน่อย ซึ่งมีทั้งตรง stitch joint และมีปีกด้านข้าง ซึ่งใหญ่มากเราสามารถทำงานให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีเนี่ยผ่านไป 6 วัน มีหลาย ๆ ท่านนะครับ ยังคงถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่ายังมีการรับพนักงานเพิ่มหรือไม่ที่เดนมาร์กขออภัยด้วยนะครับ เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ซึ่งขอให้ต้อนรับพวกเรากลับบ้านด้วยนะครับ เพราะว่า เราตกงานแล้วอีก 10 เดือนนั่นเองก็เป็นเป้าหมายนะครับที่เราเองจะต้องทำให้สำเร็จเราไม่ได้มาเพื่อดึงเวลา เราไม่ได้มาเพื่อเที่ยวเรามาเพื่อทำงานแล้วก็กลับบ้าน นั่นคือเป้าหมาย ซึ่ง flight ต่อไปเราจะไปไหนก็ยังไม่รู้นะครับ ผมเริ่มต้นจากการทำงานที่ประเทศไทยนะวิศวกรไทยทำงานประมาณสัก2 ปีกว่าๆผมเองก็เผอิญได้เจอกับป๋านารายณ์ป๋าแจ็คอีกคนหนึ่งซึ่งได้มีโอกาสชักชวนผมมาทำงานที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในโครงการสยัดบริดจ์ 2550 นะครับ ผมได้เริ่มมีโอกาสเดินทางต่างประเทศมาเรื่อยๆ รู้จักคนมาเรื่อยๆ เหมือนกับเราเดินทางนะเมื่อเราเดินทาง แล้วก็ได้พบผู้คนบนท้องถนน แล้วเราก็ไปเป็นคาราวาน แล้วเราบางคนก็แยกกลุ่มไปซ้ายไปขวาโน้นซ้ายโน้นซ้ายนี้ เหมือนกับเราได้ท่องเที่ยวไปเรื่อย แล้วเราก็ได้รู้แผนที่ว่าเขาไปทำงานที่ไหนกัน ไปอย่างไร ไปกับใคร และเรารู้จักใครบ้างนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จแบบผมหรือแบบเพื่อนๆที่มากับผม ต้องทำอย่างไรก็เริ่มเดินทางออกมาด้วยกัน เริ่มตั้งแต่บริษัทก่อสร้างในประเทศไทยโครงการเยอะแยะเลยตั้งแต่รถไฟ ตอนนี้ก็จะมีรถไฟสายสีม่วงใต้ รถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟเร็วสูงรถไฟทางคู่ โอ้ต่างๆมางานอุโมงค์โอ้ต่างๆมากมายแต่ถ้าคุณมาสายผมก็เป็นสายสะพานกับงานทางด่วนนะครับ ผมไม่ทำงานสายอาคารผมไม่ทำงานสายอุโมงค์ แต่ถ้าสมมติว่าท่านเลือกอยากจะเดินทางสายทางด่วน หรือทำงานเกี่ยวกับระบบสะพานคุณก็สามารถ ลองสมัครงานดูที่ บริษัท ก่อสร้างในประเทศไทยที่มี โครงการก่อสร้างต่างๆอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับตอนนี้ งานก่อสร้างในประเทศไทยมหาศาลเลยนะครับบอกตรง โอ้บอกตรงคุณต้องเริ่มต้นจากบริษัทเหล่านี้ก่อน เมื่อคุณมีประสบการณ์แบบนี้แล้วคุณจึงสามารถ ออกเดินทางได้เพราะคุณมีประสบการณ์แล้ว นะครับ แต่ถ้าสมมติในฐานะ คนงานทั่วๆไปเนี่ย อันดับหนึ่งคุณก็ต้องรู้จัก บริษัทจัดหางานก่อนนะครับคุณก็ต้องเริ่ม ศึกษาหาคน ที่คุณรู้จัก บริษัทจัดหางานต่างๆมีอะไรบ้างแล้วเขารับคนหรือยังไปที่ไหนผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเองก็เหมือนกับทำงานกับบริษัทจัดหางานนี้ไทยเวิร์กเกอร์เนี่ยมาตลอดเราเองก็ได้รู้ได้ทราบแนวทางทิศทางของงานก่อสร้างต่างๆในต่างประเทศบางครั้งก็มีบางครั้งไม่มีแล้วก็ต้องอยู่เมืองไทยไปทำไงได้นะครับผมมาในฐานะวิศวกรซึ่งค่อนข้างมีตำแหน่งน้อยมากนะครับถ้าไม่มีพวกจริงๆก็ไม่ได้มากันนะครับ และอย่างทีมงานที่ผมรู้จักเนี่ยค่อนข้างจะแข็ง เขามีทีมงานที่ดีเขามีทีมงานที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญเคยมาร่วมงานกับผมมาตลอดนะทางจะ16 ปีทั้งเจ้านายฝรั่งหรือว่าคนไทยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำงานด้วยกันมาตลอด เกือบ20 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมมาวันนี้ได้ที่ประเทศเดนมาร์กก็เพราะว่าเราเองได้ทำบุญร่วมกัน สร้าง ทีมมาร่วมกันจนถึงวันนี้นะครับผมคิดว่ามันคือจุดสูงสุดของทีมงานที่เราได้สร้างขึ้นมา เริ่มต้นตั้งแต่ ปี 2550 ตอนนี้ 2566 16 ปีครับที่เราได้รู้จักได้พาทีมงานออกทำงาน ร่วมกัน สู้และสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและประเทศชาตินะครับผมไม่ลืมประเทศชาติเราสร้างชื่อให้กับประเทศชาติแล้วก็เอาเงินกลับบ้านเรานะครับโครงการนี้เนี่ยเราได้ มาด้วยความฟลุกจริงๆเลยนะครับมิสเตอร์เบลล่าโยนใส่พานมาให้เลยนะครับผมเราก็จะสามารถเชื่อมบรรจบสะพาน Storstrøm Bridge เข้าด้วยกันได้นะครับนั่นคือเฉพาะ Bridge Deck ตัวเฉพาะพื้นทางนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะเราไม่ขอเข้าข้างตัวเองนะครับเราอาจจะได้ทำต่ออย่างเช่น Stay Cable หรืองาน Parapet Work หรืองานเก็บต่างๆนะครับอันนั้นถือว่าเป็นกำไรแต่เราจะพูดในเฉพาะส่วนของ Bridge Deck ที่เราได้ทำอยู่ทุกวันนี้ เหลืออีก ประมาณ10 เดือน ก็คาดว่าเดือนตุลาคม 2567 นะครับจะสามารถบรรจบสะพานเข้าหากันได้นะครับ หลังจากนั้นค่อยว่ากันนะครับเราจะไม่เข้าข้างตัวเองนะครับก็ ดู progress กันไปแบบนี้นะครับผมเร็วมากนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับในงาน progress นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ